อันนี้ได้เงิน 5,000 บ่ ใช่ไหม
เอ็มมัน 5,000 เตสตังค์
ฝนยังไม่มา โอ้โห ก็ต้องตีกัน
ฝนตกก็ได้
เอาเลยครับ ครับ เอาเลยครับ
ฝนมันไปแล้ว
ฝนมันลงเขมรมาแล้ว ครับ เสื้อมาตะโกนกี้
ขายของตลาดนั้นนี่เหนื่อยนะ กำลังลูกค้ากำลังจะมา ฝนตกเรียบร้อยเลย
ไอเราคนในเมือง เออ หงอยเลย ครับ
เอาแม่ย่างไปยัง
ย่าอยู่ไสเก้า ก็เพิ่งจะวันนี้แหละค่ะ ได้จับจ่ายค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็เงียบอยู่ค่ะ ยังเงียบอยู่เลย
อืม
มีวันนี้แหละค่ะ เพราะว่า
คึกคัก
คึกคักค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นผลจากเงิน5,000ไหม
น่าจะใช่ละค่ะ <chuckles> เพราะว่าประชาชนมีเงินจับจ่ายใช้สอย
ขายดีขึ้น
ค่ะ ขายดีขึ้นแม่ค้าก็พอได้ขึ้นมานิดหน่อย
ครับ
ดีกว่า ดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ
ช่วงนี้หลังจากมีเงินเยียวยา5,000มานี่คึกคักไหมฮะ
คึกคักค่ะ
คึกคักกว่าเดิมไหมคุณแม่
คึกคัก คึกคักกว่าเดิมค่ะ
จากปกติยังไงฮะ
ปกติก็แบบ คนเยอะนะ แต่ว่าแบบมันเงียบๆนิดนึง
ส่วนใหญ่จะเป็นคนเดิน
ใช่
แต่หลังนี้หลังจากที่ได้5,000กับคนเดินแล้วจับจ่ายกันเยอะเนาะ
<laughs>
เป็นไงครับช่วงนี้คนคึกคักไหมเยอะๆ
ก็คึกคักอยู่ครับ
เป็นผลอะไรจาก
ซื้อดี มัน
เงินเยียวยา5,000บ่
เยียวยาครับ
จากปกติก็ธรรมดาหรือยังไง
ธรรมดาครับ
พอช่วงนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
ได้เงินเยียวยาแล้วบ่
ได้แล้วจ้ะ
กดมาแต่เมื่อไหร่เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเนี่ยจ้ะ
ได้กดมาเท่าไหร่กดเท่าไหร่
กด5,000เลย
5,000เลยเอามาทำอะไรเนี่ย
จ้ะ ก็เอามาซื้อกับข้าวเนี่ยเลยจ้ะจ้ะซื้อของใช้อ่ะจ้ะซื้อพวกอันนี้
ซื้อกับข้าวกับของ
พวกปลาพวกอะไรไปไว้อ่ะจ้ะ
ดีไหมหรือยังไง
<laughs> มันก็ดีแหละจ้ะมันก็ได้ช่วยค่ากับข้าวช่วยค่า ของใช้เนาะจ้ะ
ประหยัดขึ้น
ค่าซื้อข้าวสารซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะจ้ะ
เหมือนว่าเราหมดเนาะ
มันก็ได้ จ้ะ
อย่าง
อย่างที่บ้านเนี่ยก็อุดหนุน
จ้ะก็ขอบคุณแหละจ้ะที่ว่าช่วย ให้เงินมาเนี่ยจ้ะจะได้มา
อย่างน้อยก็ลืมตาอ้าปากได้พักหนึ่งเนาะ
จ้ะลืมตาอ้าปากได้ คนแก่อะไรเงี้ยเนาะจ้ะ